Ano kinatanga nyo? Dakiran! Abaw!
โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวแอมป์จิ๋วกันอีกครับ เป็นตู้บลูทูธเล็กๆนะครับ โดยใช้ดอกของ HK ครับตัวนี้ ตัวนี้จะใช้ HK สาม นิ้วครับ สาม นิ้วตัวล่างเนี่ย ตัวนี้ HK สาม นิ้ว ส่วนตัวบนจะเป็น HK สอง นิ้วนะครับ ไอ้สองนิ้วตัวตัวถูกๆนะ เดี๋ยวแกะให้ดู นี่ครับ แล้วก็ผมจะใช้กับบอร์ด บอร์ดตัวเล็กๆนะครับ บอร์ด Zk ห้าศูนย์สอง MT ครับ <laughs> มาดูกันครับว่าวันนี้ผมจะมารีวิวไอตัวบอร์ดจิ๋ว แอมป์จิ๋วบลูทูธจิ๋วกันแบบไหนกัน เดี๋ยวมาดูกันครับ ตัวนี้ผมไปได้ตู้มาน่าจะสองร้อยกว่าบาท สองสามร้อยเนี่ยเฉพาะตู้นะ แต่ว่าตู้ตัวนี้เขาประกอบให้เรียบร้อยแล้ว ก็การประกอบให้เรียบร้อยมันก็ดีอย่าง ผมจะได้ไม่ต้องมาประกอบให้เสียเวลา แต่ว่าผมก็ยังขาดอุปกรณ์บางอย่างหลายๆอย่างอยู่ ก็เลยยังไม่สมบูรณ์ครับ ยังไงเดี๋ยวผมค่อยมาหุ้มหนังตัวนี้ ค่อยมาหุ้มหนัง ก็เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูว่าตู้นี้มันมีอะไรกันบ้าง จากที่ผมลองเสียงคร่าวๆให้ดูกันก่อน ตัวนี้ก็ผมประกอบอยู่ก็ไม่แพงนะ ผมว่าน่าจะใช้อุปกรณ์อยู่ประมาณแค่พันกว่าบาทแค่นั้นแหละตัวเนี้ย มาให้ดูดูกันเลยดีกว่า เดี๋ยวไงเดี๋ยวค่อยคำนวณ อันนี้ผมแค่ทดลองเฉยๆนะ ทดลองว่ามันโอเคไหม มันสามารถยัดตู้ไปได้ไหม ก็มันจะอยู่ประมาณนี้ครับ จะให้ให้ดูว่าภายในตู้มันมีอะไรบ้าง เริ่มจากวงจรนะครับ นี่ <laughs> วงจรแม่งดูสภาพดิ ตอนนี้มันยังไม่สมบูรณ์ครับ ผมแค่ทดลองเสียงก่อนว่ามันใช้ได้ มันใช้ดีขนาดไหน ก็ตัวนี้มันจะใช้บอร์ดของ ZK ห้าศูนย์สอง ห้าศูนย์สอง T เอ็ม ที นะ ตัวนี้ เอ็ม ที ก็คือจะเป็นตัวรุ่นรุ่นประหยัด เดี๋ยวให้ดูนี่ มันมีชื่อบอร์ดอยู่ไหม นะครับ Zk ห้าศูนย์สอง MT ตัวนี้จะเป็นบอร์ดบอร์ดตัวประหยัดนะครับ ก็คือมันจะอยู่ที่ประมาณ มันอยู่ที่ ห้าสิบบวกห้าสิบ วัตต์น่ะ ราคาอยู่ สองร้อย กว่าบาทบอร์ดตัวเนี้ย ก็บอร์ดตัวนี้ข้อดีของมันก็น่าราคาถูกเลย แล้วผมก็โอเคกับเสียงมันมากเลย นี่ครับ แล้วมันก็จะมี volume ปรับเบส treble ได้ด้วยตัวนี้ แล้วก็มี heat sink ด้วย อันนี้ อันนี้ผมจะต่อเป็นแบบว่าขนานกันนะครับ ลำโพง HK เดี๋ยวหยิบมาให้ดู ลำโพงหน้าตาเป็นยังไง แต่หลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นลำโพงยอดนิยม วันนี้แสงสว่างมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอพอมองเห็นได้ ก็คือข้างหน้าก่อน อาจจะรีวิวมั่วๆ ตัวๆหน่อย ตัวนี้นะครับ สองนิ้ว นี่ลำโพงตัวนี้ สองนิ้วนะครับ ก็คือลำโพงคือลำโพงตัวนี้เลยเนี่ย HK ตัวนี้ดอกละร้อยครับ ใน Shopee Lazada ขายกัน เยอะแยะเลย ถูกมากแล้วก็เสียงดีเสียงใช้ได้เลยเนี่ยครับ ตัวนี้ แล้วก็ส่วนตัวนี้แพงอยู่ ตัวนี้จะเป็น HK สาม นิ้วครับ HK สาม นิ้ว ตัวนี้ผมได้มาคู่ละสี่ร้อยกว่าบาทนะ ตกประมาณดอกละสองร้อยห้าสิบอ่ะ ดอกละสองร้อยได้อ่ะ เนี่ยตัวเนี้ย แต่แม่เหล็กมันใหญ่มากเลยนะ แม่เหล็กมันเท่ากับหน้าเนี้ย เนี่ย แม่เหล็กกับหน้านะมันเท่ากันเลย ผมเลยไม่ใส่ข้างหน้าไง เพราะว่ามันใหญ่ก็เลยเอามาใส่ข้างหลังเนี่ยให้ดู ให้ให้ให้ดูครับ พอดีผมมีแค่สองดอกแล้วก็ลงตู้ไปแล้วด้วย มันก็เลยไม่มีอะไรให้ให้ดูมาก เอาแบตออกกัน นี่ครับเห็นไหมตัวตัวนั้นนะครับ เป็นดอก HK ตัวนี้ก็จะสเปค ไอตัวสามนิ้วนะ สเปคอยู่ที่ สิบห้า วัตต์ สี่ โอห์ม สิบห้า เอ้ย สิบห้า วัตต์ หก โอห์มครับ ส่วนไอตัวเล็กเนี่ย ไอตัวเล็กตัวนี้จะอยู่ที่ สิบสอง วัตต์ สี่ โอห์ม ก็ผมก็เอามาต่อกันง่ายๆ แล้วก็แบตเตอรี่ <laughs> แบตเตอรี่ตอนนี้ผมไม่ได้แบตใหม่อีกแล้ว มันเป็นแบตของสว่านไฟฟ้าอีกแล้วครับ ก็ละประมาณสองร้อยครับใน Shopee เนี่ย แล้ว แล้วผมแกะมัน ตอนแรกมันจะ มันจะเป็นแบบนี้ มันจะมี มันจะ มันจะมีอะไรหุ้มอยู่อย่างเงี้ยครับ แบต แบตของสว่านไฟฟ้าน่ะ ที่เป็นสี่ก้อนน่ะ ประมาณสองร้อยเนี่ยตัวเนี้ย มันเขียนว่า สี่สิบแปด โวลต์ แต่จริงๆไม่ใช่ครับ เพราะว่ามันมีฐานอยู่สี่ก้อน ผมแกะมันเลยเนี่ย ผมงัดดูแล้วผมอยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง มันก็จะเป็นฐานอย่างเงี้ย เนี่ย สี่ก้อนอย่างเงี้ย แล้วมันก็มีชุดชาร์จอยู่นะ ตอนแรกผมนึกว่าจะไม่มีชุดชาร์จ ผมงัดมันดูหมดแล้ว เนี่ย ผมงัดมันดูหมดแล้ว มันจะมีชุดชาร์จอยู่ตรงเนี้ย ชุดชาร์จอะไรของมันเนี่ย แต่มันชาร์จตรงนี้ไม่ได้ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเสียหรือเปล่า ผมซื้อมาก้อนเดียวครับ แล้วก็เอามาต่อสายอย่างนี้ เอา นี่ เอามาต่อสายให้มันเป็นแบบนี้ ก็คือเอามีหัวชาร์จ อันนี้ผมทดลองก่อนนะ เดี๋ยวไง เดี๋ยวผมรอประกอบเสร็จอีกทีหนึ่งค่อยมารีวิวกันอีกรอบหนึ่งว่ามันใช้งานได้ไหม นี่ผมแค่ลองเฉยๆว่ามันใช้งานได้ก็เลยเอามาลองก่อน เนี่ยครับ ผมก็ต่อสายให้มันสองเส้นฝั่งหนึ่งไว้ชาร์จ อีกฝั่งหนึ่งเอาไว้ต่อกับบอร์ด อืมแล้วมันก็ขนาดมันแบบพอดีเลยเนี่ย มันพอดีกับตู้มากเลย มันวางได้พอดีเลย เอากาวสองหน้าแปะก็สบายละ กาวสองหน้าแปะก็อยู่สบายๆเลย นี่ครับ ส่วนบอร์ดที่ผมบอกเมื่อกี้ครับ ผมยังหาแผ่นเพจที่มันพอดีไม่ได้ครับ ก็เลยจะต้องใช้แผ่นเพจใหญ่ๆไปก่อน เดี๋ยวไงคงจะต้องตัดเองครับ คงจะเอาแผ่นอะคริลิกมาตัดเอา ส่วนมีหลายคนมาถามว่ามึงใส่ซีหาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ซีปกติตัวนี้มันเป็น C เสียงแหลมนะ เสียงแหลมแล้วค่าที่ผมใช้อ่ะมัน สองจุดสอง ไง C ตัวเนี้ยตัวละ สองจุดสอง แต่ทีนี้ผมต้องการให้เสียงกลางมันออกด้วยกับไอ้ลำโพงตัวเนี้ย C ตัวเนี้ยผมจะมาปกติเขาใช้กับเสียงแหลมนะ C ตัวเนี้ยแล้วผมก็เอามาต่อกระดอกเนี้ยนึกออกไหมก็คือต่อต่อขนานกันนะไอ้ลำโพงตัวใหญ่เนี่ยขนานกับไอ้ตัวเล็ก แต่ว่าไอ้ขนานกับไอ้ตัวเล็กอะไอ้ตัวเล็กมันจริงปกติมันต้องมี C อยู่แถวๆนี้ใช่ไหมแต่ผมไม่ได้ต่อนู้นหัวมาต่อนี้ เพราะว่าผมจะผมจะลองเสียงมันก่อน ก็เอา สองจุดสอง มาขนานกันสองตัว เพื่อจะให้มันได้ค่า สี่จุดเจ็ด เพื่อที่ว่าค่า สี่จุดเจ็ด น่ะ มันจะได้ออกเสียงแบบแหลมหยาบๆหน่อย เพราะว่าผมต้องการเสียงกลางด้วยไง ไม่ต้องการละเอียดมาก ถ้าอยากละเอียดมากเดี๋ยว เดี๋ยวไงค่อยใช้ไอ้พวก พวกไอ้ที่มันเป็นโดมอะอะไรวะ เสียงแหลมที่มันเป็นโดมอะอืม เนี่ย ต้องใช้เสียงแหลมพวก พวกอย่างนี้เขาใช้ สองจุดสอง แต่พอดีผมอยาก อยากลอง อยากลองตัว H ไอ HK สอง นิ้วก่อนว่าเสียงมันดีไหม ผมก็เลยลองโดยใช้ค่า C ตัวเนี้ยมาทำเป็นเสียงแหลมให้มัน ก็ขนานกันไปสองตัวจาก สองจุดสอง ก็กลายเป็น สี่จุดเจ็ด ก็คือสองฝั่งเนี่ย อันนี้คือฝั่งซ้าย อันนี้ก็ฝั่งขวาอะไรเงี้ยครับ สอง channel โดยแอมผมขนานกันอยู่ นี่ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวลองเสียงให้ดูอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวไงรอไอ้ตู้เนี้ยเดี๋ยวจะหุ้มหนังให้สวยงามเลย จะทำหูหิ้วทำอะไรให้มันเด็ดดวงกันไปเลย ตัวเนี้ย ตัวนี้ผมก็มันยังไม่จบครับตัวนี้ เพราะว่าผมแค่ทดลองกันก่อน ทดลองว่ามันใช้งานได้ดีขนาดไหน และและเดี๋ยวไงเดี๋ยวมาลอง เดี๋ยวผมจูนเสร็จทำอะไรเสร็จเรียบร้อย แล้วเราจะมาทำคลิปกันอีกรอบหนึ่ง อันนี้มันจะเป็นแค่เวอร์ชั่นทดลองกันไปก่อน เมื่อมันจะมีวัดวัดโวลต์อีกตัวหนึ่งลืม วัดโวลต์อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวมันใส่ไม่ได้หรอก วัดโวลต์ตัวนี้ที่ว่าผมจะมารีวิว เดี๋ยวผมต่อวัดโวลต์ให้ด้วย ให้ดูด้วยเลยแล้วกัน วัด วัดโวลต์ก็จะวัดวัดไปด้วย เพราะว่าโวลต์ตัวนี้จะได้รู้เลยว่าโวลต์กี่โวลต์กันแน่ นี่ครับ นี่อันนี้ก็วัดโวลต์ไปก่อน อันนี้ก็ต่อ พวกสวงสวิตช์อะไรยังมีไม่พร้อมนะครับ โอเค นี่ครับ วัดโวลต์ผมก็ใช้งานได้แล้วเห็นไหมมันมองเห็นไหม สิบหกจุดหนึ่ง โวลต์เนี่ยเห็นไหม เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันเป็นแบตสี่ก้อนไง สี่ก้อนมันก็เลยอยู่ที่ประมาณ สิบหก โวลต์เนี่ย สิบหก ถ้าสามก้อนมันจะอยู่ที่แค่ สิบสอง โวลต์ นี่มันสี่ก้อนไง ก็ถ้าจะหาซื้อก็หาซื้อที่เป็นสี่ก้อนดีกว่า แบตมันจะได้เยอะกว่า โอเค เดี๋ยวเรามาลองเสียงกันอีกรอบหนึ่งเลยแล้วกัน ว่าเสียงมันจะประมาณไหน นี่ครับ เดี๋ยว เออ ไอตัวนี้ผมบอกหน่อย ผมซื้อตู้สำเร็จมา แล้วผมว่าเบสมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า port ลมอ่ะ เนี่ย port ลมเนี่ย ตัวเนี้ย เนี่ยคือ port ลมเขาเรียก port ลมช่องลมมันนะ ผมว่ามัน มันยาวเกินไปเนี่ย แล้วรูมันเล็กเกินไป เดี๋ยวผมว่าผมจะตัด พอดูนะ ถ้าอย่างเงี้ยมันยาวขนาดนี้เลย แล้วพอมันประกอบอะ นี่ท่อลมเหลือแค่ตรงนี้ แล้วก็ยาวมาขนาดนี้ นึกออกไหม ลมมันระบายไม่ทันครับ เบียดมันจะไม่แรงเท่าไหร่ ถ้าลมระบายไม่ทันนะ ผมว่าจะตัดออกครึ่งหนึ่งเลย เดี๋ยวว่าจะ เดี๋ยวไง เดี๋ยว คือยังไงผมก็ต้องมาจูนเสียงกันก่อน ต้อง ต้องลองโมดูก่อนว่าตัดออกขนาดไหนเสียงถึงจะดีที่สุด ก็ตอนนี้ยัง ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่อะ แต่ว่าเสียงก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งอะ เดี๋ยวจะลองให้ดู อีกรอบหนึ่งแล้วกัน ไอเพลง test sound ที่ผมลองแล้วมันหายไปไหนแล้วก็ไม่ เหมือนมันโดนลิขสิทธิ์แล้วโดนลบไปหรือเปล่า ว่าจะใช้เพลงเก่าที่ ทดสอบซะหน่อย ไอ้ข้างหลังนี่ผมก็ยังยึดน็อตแค่สองตัวเองนะ ยังไม่ได้ยึดเต็มที่ เอาแค่ เอาแค่พอใช้ได้ก่อน เดี๋ยวใช้งานได้ดีเมื่อไหร่ค่อย ค่อยมารีวิวกันอีกรอบหนึ่ง อืม แต่ถือว่าแค่นี้ก็ ถือว่าโอเคละ เพราะว่า มันไม่โยกไม่อะไรละ โอเค มาดูข้างหน้า เดี๋ยวเราจะเปิดเทสให้ฟังอีกรอบหนึ่งแล้วกันครับ เปิดยังวะ เปิดแล้ว ไอ้เพลง ยังไม่ได้ ฟังเพลงขวัญใจคนขายแรงเลย ลองขวัญใจคนขาย เอ้ย เอ็นเพลงนี้ก่อน เดี๋ยวไงค่อยขวัญใจคนขายแรงอีกรอบ นี่ครับ เพลงเทสซาตัวนี้แหละ จริงมันอาจจะ เอาเอา เสียงแตกว่ะเหมือนแบตจะหมดครับ เดี๋ยวเช็คก่อน มีเสียงแตกไม่ งงเหมือนกันทำไมเสียงแตก อ๋อ ผมอาจจะยึดอะไรช็อตแน่เลย เอางานเข้าแล้ว งานเข้าครับ เดี๋ยวแกะดูก่อน อาจจะมีอะไรช็อตอยู่แน่เลย เดี๋ยวจะได้บันเทิงกันแน่ถ้าพังขึ้นมาแอมผม <laughs> เช็คแป๊บหนึ่งเมื่อกี้ก็ลืมลอง เพราะว่ามันมีคาปาที่ผมต่อขามันยาวๆมันอาจจะช็อตกันอยู่ ขอขอแกะดูครับ ยังไง เพราะว่าเมื่อกี้ยังใช้งานได้ดี นี่ไงผมว่าละ พวกนี้มันอาจจะช็อตช็อตกัน อันตรายครับ เดี๋ยวมันจะพัง หรือว่ามันพังไปแล้วก็ไม่รู้ ผมลอง ดึงมันออกก่อน ขยับเขยื้อนให้มันดีๆหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวมันพังขึ้นมาผมจะเศร้า โอเค ลองใหม่อีกรอบเลย ไม่ ไม่ใช่ว่าพังไปแล้วนะ เพราะว่าเมื่อกี้มันโดนช็อตตรงนี้หรือเปล่าวะเนี่ย เอาอะไรมาแปะอุดไว้สักนิดหนึ่งดีกว่า ตรงแบตนี่ นี่ เดี๋ยวจะงานเข้า อื้อหือ ไม่ใช่ว่าพังไปแล้วนะ โอเค เปื่อยๆอย่างนี้ก็ได้ เปื่อยๆอย่างนี้ก็เสียงก็ดีอยู่นะ มาให้ดู แต่ว่าเบสมันเบสไม่รุนแรงครับ เดี๋ยวนะ อุดดีกว่า อืม แป๊บหนึ่งนะครับ ต้องอุดมันด้วยดีกว่า เราจะได้พบกับเบสที่มันตุ๊บตับตุ๊บตับ ถ้าเสร็จเมื่อไหร่แล้วมีบันเทิงแน่ ตัวนี้จะเป็น เป็นขนาดเดียวกับไอตัว Marshall ไอ อะไรวะ คิว คิวเบิร์น สองนะครับ ตัวนี้ตัวเล็กนิดเดียว มันผมว่ามันก็โอเคอยู่นะ มันพกพาสะดวกดี โอเค แบตยุบมันหน่อยนะ โอเค เรามาลองเสียงกันตึ๊บๆกันเลยดีกว่า โอเคครับ เดี๋ยวจัดแสงหน่อย จัดแสงจัดเงาเล็กน้อยเพื่อจะได้ชมกัน ชมกันชัดเจน โอเค เสียงดีไหมล่ะ เดี๋ยวจะเร่งเร่งเสียงแหลมนะ อัดเบสหน่อย ดูดู
Ano kinakangak nyo? Dakiran! Abaw!
ไปไง เอาเบสเดี๋ยวเดี๋ยวเบส เป็นไง โอเค โอเค เดี๋ยวลองขวัญใจคนขายแรงสักหน่อย ถือว่ายังมันยังไม่ตึบเท่าไหร่ แต่ว่าด้วยขนาดตัว ที่มัน ไม่ได้ใหญ่มากครับ ผมก็ว่ามันก็พอใช้ได้อยู่นะ แต่ยังจะยังจะไปเทียบกับพวกมาเชลพวกอะไรอะไม่ได้หรอก เพราะว่าพวกนู้นมันดีกว่าเยอะ
พี่ยังยืนมองส่งน้องลับตาเข้าไป สองเราต่างเป็นแรงใจ ความหวังแม้ไกลสู้ทน แรงงานจนจนของคนก่อสร้างจับมือน้องเดินเคียงข้าง บนทางรักอันมืดมน น้อยวาสนาชินชารู้ค่าของคน บางครั้งเหน็ดเหนื่อยเหลือทนขอหน้ามนทนให้แรงใจ หยาดเหงื่อแรงงานเปลี่ยนมันให้กลายเป็นเงิน ทุกภัยเข้ามาเผชิญ
เป็นไง
อย่าเมินอย่าหนีพี่ไกล
โอเคครับ
ตราบใด
พอละ
บนฟ้า
ลองให้แค่นี้แหละ ก็ เรื่องเสียงเรื่องอะไรอะมันก็ไม่ไม่แพ้ใครหรอกครับ เพราะว่าด้วยขนาดที่มันใช้ดอกเล็กอะ ดอกเล็กผมว่าเบสมันมันโอเคกว่าดอกใหญ่นะสำหรับฟังในบ้านอะ ฟังในบ้านฟัง แบบว่าไม่ต้องเผื่อแผ่ชาวบ้านมากนะผมว่าก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้ว แล้วก็ตัวนี้ที่ตู้มันขนาดไม่ได้ใหญ่อะไร ขนาดกำลัง พอเหมาะเลย พกพาง่ายครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวเราเวอร์ชันเต็มเมื่อไหร่ค่อยมาพบกันอีกรอบหนึ่ง โอเคสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้แหละ แผ่นเพลงก็ยังไม่โอเคอะไรอะไรอะไรยังไม่โอเคอะไรก็แค่มาลองเสียงลองอะไรกันก่อน ไปแล้วครับ คลิปนี้มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ